สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกมาชวนทำนะคะ เจลนะคะสำหรับคนหน้าแห้ง หน้าวัย 40 บวกรับนะคะ หน้าหนาวกันนะคะ บอกเลยทำง่ายมากๆค่ะ ก่อนไปดูเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มแรกกันเลยนะคะ ของทุกอย่างหาได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ อย่างแรกค่ะเป็นเจลว่านหางจระเข้นะ ยี่ห้อนี้นะ ซึ่งราคามันจะไม่แพงนะ ยี่ห้อนี้อะโลเวราเจลตัวนี้นะคะ ตัวนี้ 69 บาทเนาะ แล้วก็เป็นสมูทโตนะคะ Natural 97% เนี่ย ที่เป็นมะนาวนะคะ เนื่องจากนะคะ คนที่มีฝ้ากระนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ รวมถึงนะคะ คนที่มีปัญหาสิวอุดตัน ถ้าแต่งหน้านะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้เลยค่ะ ก็คือวัสลีนเจลนะคะ และน้ำมันมะพร้าวค่ะ อันนี้แบ่งขวดไว้นะ ซึ่งทุกอย่างหาได้ที่เซเว่นนะคะ ย้ำก่อน และทีนี้นะคะ ไอ้ส่วนสำคัญตัวนี้ ถ้าเกิดเป็น snail ตัวนี้ ถ้าเกิดเราใช้ เพียวๆอย่างเดียวได้ไหม ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณหน้าไม่แห้งมาก วงเล็บนะ รวมถึงหน้านะคะไม่อายุไม่เยอะนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวนี้นะคะ ก็คือคนอายุเยอะผิวจะแห้งมากนะคะ อย่างที่สองเนี่ยเราหาซื้อได้ทั่วไปเลยตลับอย่างนี้นะคะ จะมาแกะกันนะ ให้เราใช้ตลับเล็กนะคะ ในการผสมเท่านั้นนะคะ ตลับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะทำแค่ตลับเล็กนะคะ เวลาทำเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็เก็บไว้แล้วก็มันถ้าทำแค่นี้ไม่ต้องใส่กระหลังกันบูดนะ แล้วเวลาหลังจากนั้นใช้เสร็จล้างค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างให้สะอาดโดยที่เราล้างเสร็จนะคะ ให้เช็ดแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ ส่วนผสมแรกนะคะ เรามาเริ่มกันค่ะ ส่วนผสมแรกนะคะ ให้เราตักเจลว่านหางจระเข้นะคะ ประมาณ2ส่วนนะคะ ก็ประมาณ2ช้อนชานะ ใส่ลงไปค่ะ เจลนะคะ ใส่ในส่วนของปิโตรเลียมเจลในลักษณะอย่างนี้ลงไปนะคะ ยิ่งช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยต้องใช้ปิโตรเลียมเจลช่วยนะคะ ในการทำเจลนะคะ เราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะตามด้วยนะคะ พร้าวนะคะ ประมาณ2หยด ที่แบ่งใส่ขวดอย่างเงี้ยคือมันกดง่ายนะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะสมุโตะค่ะ ใส่ไปประมาณ1หยดนะคะ ในช่วยในเรื่องผิวฝ้ากระนะคะ ประมาณนี้เรากะ ถ้าเราอยากให้ผิวเราขาวใสไวเราก็ใส่เยอะแค่นั้นเองนะคะ เสร็จทีนี้นะคะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เนื้อเจลก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ผิวแห้งของสาวๆนะคะ ในช่วงหน้าหนาวนี้ได้ดีมากที่สุดเลยค่ะ โดยเฉพาะคนอายุ 30 บวกเลยนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะมากนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อเจลกันนะคะ ว่าเป็นลักษณะอย่างไรค่ะนุ้งจะลองทาบนมือนะ นี่นะคะ พอทาแล้วนะคะ มันก็จะซึมง่ายนะคะ เห็นได้ จะซึมง่ายมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ตัวสำคัญนะคะ ทุกอย่างหาได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ มันจะซึมเข้าผิวเร็วมากนะคะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า